ในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตตามปกติ เราไม่มีทางรู้เลยว่าภัยธรรมชาติจะมาถึงเมื่อไหร่ โอ้โห นั่นไงพูดถึงก็มาเลยน้ำท่วม ท่วมท่วมเข้าไปท่วมเข้าไปลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องลอย บางบ้านโชคดีรอด ในขณะที่บางบ้าน ท่วม จะถึงอย่างไร เมื่อน้ำขึ้นได้ก็ลงได้เช่นกัน ดังนั้นเรามาเตรียมรับมือกับบ้านหลังน้ำท่วมกันดีกว่าครับการดูแลรั้วบ้านหลังน้ำท่วม ขณะที่น้ำท่วมรั้วบ้านอาจต้องรับหน้าที่คล้ายเขื่อน ที่ต้องรับน้ำหนักของน้ำเป็นอย่างมากซึ่งจะทำให้รั้วบ้านเอียงและความสามารถในการรับน้ำหนักของรั้วบ้านลดลงดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงมีวิธีการตรวจสอบและหาแนวทางแก้ไขดังนี้ ก่อนที่เราจะดูเรื่องรั้วเรามาทำความเข้าใจกับแนวเส้นศูนย์ถ่วงกันก่อนดีกว่าครับ รูปแรกคือกำแพงที่ตั้งอยู่ในเส้นศูนย์ถ่วงเป็นกำแพงที่ปกติ ในรูปที่2เป็นกำแพงที่เอียงเล็กน้อยยังไม่ถือว่าเอียงออกจากเส้นแนวศูนย์ถ่วง อันที่3เป็นกำแพงที่เอียงมากจนออกจากแนวศูนย์ถ่วง การดูแลรั้วบ้านหลังน้ำท่วม ประการที่1ใช้สายตาของท่านเล็งดูว่ารั้วบ้านยังตั้งฉากอยู่ดีหรือไม่หากมีการเอียงเล็กน้อยก็เอาไม้ค้ำยันด้านที่เอียงออกเอาไว้ก่อนแล้วซ่อมแซมเมื่อพร้อม ประการที่2หากตรวจสอบแล้วปรากฏว่ารั้วของท่านเอียงมากจนออกจากแนวศูนย์ถ่วงต้องรีบซ่อมแซมโดยช่างก่อสร้างในทันทีเพราะว่ารั้วมีน้ำหนักมากและอาจทำให้พังลงมาได้ประการที่3หากรั้วมีคานข้อดิน พอน้ำลดลงน้ำอาจจะพาดินใต้คานข้อดินออกไปด้วยซึ่งจะเกิดโพรงใต้คานรั้วอันเป็นสาเหตุให้สัตว์ต่างๆมุดเข้าไปในบ้านของท่านได้หรือไม่ก็ทำให้ดินในบ้านไหลออก ดังนั้นจึงเติมดินอัดกลับเข้าไปให้คงเดิมจะดีกว่านะครับ ประการที่4นอกจากจะตรวจสอบที่รั้วบ้านแล้วท่านน่าจะต้องตรวจสอบดูที่รั้วท่านด้วยเพราะประตูส่วนใหญ่ทำด้วยเหล็กหรือด้วยไม้ สำหรับประตูที่ทำด้วยเหล็กก็ขูดสนิมออกไปให้หมดแล้วค่อยทาสีใหม่ ส่วนบานพับก็หาน้ำมันมาหล่อลื่นมาเหยาะซะหน่อยจะได้เปิดปิดสะดวก แต่หากมีอาการผุก่อนอาจทำให้ประตูหลุดออกมาทั้งบานจึงแนะนำให้รีบซ่อมแซมโดยช่างผู้ชำนาญทันที โอเคเสร็จแล้ว